นี่ไง อ่ะนี่ พวกพวก เอาเอาเฮ็ดตก อันนี้หนูก็ทำตกไม่รู้ตกไปไหนแล้วด้วย พอเล่าพอเล่า ขึ้นมา ขึ้นมาฮอป เอา เปลี่ยนสายใหม่แล้วเหรอมัด สายสีแดงหายแล้ว ถือถือถือเปลี่ยนถือเปลี่ยนสายข้อใหม่เหรอพี่น้องเลย เออ ต้องใส่อันเก่ามันหัด อ้วนหลายเด็ก จดหมายจากกาสอง
สวัสดีค่ะ Nice to see you ผัวฝรั่งค่ะ พี่น้อง ตอนแรกสิลงไปเฮ็ดคลิปอยู่ข้างล่าง หนาวออกมันมันเย็นนิดนึงสำหรับชุดนี้นะสำหรับชุดที่สิออกไปนะพี่น้องเนาะก็เลยเอามาจัดอยู่ในเฮือนคือเก่าล่ะพี่น้อง หลังจากคลิปที่แล้วพูนที่ไปจัดอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็มาห้องสี่เหลี่ยมแคบๆอีกแล้วพี่น้องแต่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเรื่องเล่าวของคนเก่าของคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะที่แอมเอาเจ้าของออกมา สิผู้ใดสิแนมมาประจานอันนั้นก็เรื่องของเขาประจานเจ้าของ หรือคนเขาสิแนมเป็นวิทยาทานต่อผู้หญิงนำกัน อันนั้นก็คือ อยู่ที่จิตใจของแต่ละคนที่สิมองเนาะพี่น้องมันก็บ่งบอกได้แล้วว่าผู้ใดจิตใจแนวใดในในการคอมเมนต์แต่ละอย่างของแต่ละคนเนาะ อันนั้นก็เรื่องของเขาแต่เราบ่สามารถไปบอกผู้ใดได้ว่า คุณต้องชอบฉันนะ คุณต้องรักฉันนะ อยู่ที่ว่าผู้ใดสิมักผู้ใดสิแนม ผู้ใดสิคิ้วผู้ใดสิหยังก็เรื่องของเขาพี่น้อง ตัวเราเองรู้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ มาต่อพี่น้องหลังจากที่บอกว่า เกือบได้เข้าไปเป็นสังคมเมียน้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบ่เข้าไปก็เพราะว่า มีความรู้สึกว่าความงามเจ้าของอ่ะบ่ถึงของความเป็นเมียน้อย ก็คงจะบ่ได้แม่นว่าอยู่ในความสบายนั้นนานก็เลยต้องก็เลยต้องตัดสินใจว่าบ่เอา พอบ่เอาแล้วก็มานอนกินอ่าเขาเอิ้นหยังก็ อ่าน้ำตาเช็ดหัวเข่ากับหนุ่ม อ่าหนุ่มที่อายุน้อยกว่าห้าปี ทหารอากาศหล่อเหลาเอาการพอสมควรพี่น้อง คันถ้าแม่น รูปมันเอาขึ้นโชว์ได้ก็อยากเอามาให้เบิ่งอยู่ดอกจ้ะเพราะว่ามันก็พอมีรูปเก่าเขาอยู่นะเออ กะกะหล่ออีหลีพี่น้องเขายอมรับว่าเขาหล่อเขาออกแบบตี๋ๆอ่ะคือสายข่อยนี่บ่น่าสิได้คบตี๋นะแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายที่ข่อยคบอยู่เมืองไทยน่ะจะออกตี๋นะพี่น้องเออ แล้วก็ทุกคนนี่บ่ได้ตี๋ธรรมดาตี๋ฮิตนำผวนเด้อพี่น้องผวนตี๋ฮิตคือคบแม่มันหลายคนเหลือเกินน่ะ ตอนนั้นข่อยก็เหมือน มรสุมแฮงหนึ่งหมู่ที่เคยคบกันเขาก็เซาคบเพราะว่า มึงตั๋วเขาที่บ่ไปตามนัดหมู่เลือกผู้ชาย สอง อ่าแม่ก็เป็นมะเร็งเงินเจ้าของก็บ่แม่นว่าสิได้พอเพียงพอใช้เนาะ ก็เอ่อ กู้หนี้ยืมสินจาก Easy Buy จาก อี ออน จากอ่า City Loan ของ Citibank ก็ ก็กู้เข้ามาพี่น้องตอนนั้นสารพัดสารเพแล้วก็เหมือนกับว่าเจ้าของอยากสวยเพื่อที่สิให้ ผู้บ่าว ทหารอากาศลบมามัก ก็เลยเสริมจมูกพี่น้องเสริมจมูกโดยราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเงินก็บ่พอดอกแต่ว่าก็ยืมหมู่ใส่อีก สองพัน แล้วก็เจ้าของก็ไปเสริมมาก็มาลักลักอยู่ลักกินให้มันหายดีแล้วเพื่อว่าบรรหา อ่าหนุ่มน้อยทหารอากาศสิลบมาสรุปแล้วพี่น้องผู้ชายเจ้าชู้เฮ็ดจังไดก็หยุดเขาบ่ได้พี่น้องสิงามล้นงามเหลือสิจังไดก็หยุดเขาบ่ได้ถ้าเจ้าสิเล่นสงครามโลกประสาทระหว่างรักสามเศร้าเราสามคนเจ้าต้องแข็งแรงจิตใจเจ้าต้องแข็งแรงพี่น้องเจ้าเขวบ่ได้เลยเจ้าถอยก็บ่ได้ว่าหันเจ้าถอยมันก็บ่ได้สิตามเจ้าเพราะมันมีอีกหลายคนอยู่พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้ว วัดใจตัวเองให้ดีกับการที่จะอยู่กับรักสามเศร้าเราสามคนนะคะพี่น้องเออหลังจาก ตรงนั้นแล้วแอมก็เฮ็ดงานร้านกาแฟแล้วพี่น้องก็ยังว่าตอนนั้นเนื้อหอมกับการเป็นเมียน้อย ก็มี ผู้ชายคนนึงเพิ่นว่าเพิ่นเป็นทนายเพิ่นก็มากินกาแฟแล้วเพิ่นก็มาจีบแต่เฮาเนาะ เพิ่นก็ ตอนแรกเพิ่นก็บ่ได้บอกดอกว่าเพิ่นมีลูกมีเมียอืม มามามาหลอกให้แต่เฮามักมาหลอกให้แต่เฮาหลงในคำเว้าอ่าในอิหยังหลายๆอย่าง บัดสิเอาเขาแท้จริงๆน่ะมาบอกแต่เฮาว่า พี่มีเมียแล้วอ่า อ่าทางนี้ก็เลยโอ้ถ้ามีเมียแล้วก็บ่เล่นนำดอกเด้อค่ะเด้อเพราะว่า ก็ บ่อยากเอ่อไปเล่นกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะ เพิ่นก็เลยว่าถ้าเป็นแอมเป็นเมียน้อยพี่พี่ก็พอดูแลแอมได้อยู่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้ ข้อยก็เลยแบบโอ้เอาอีกแล้วบ่ คือมีคนมายื่นข้อเสนอเมียน้อยข้อยคักแต่ว่าตอนนั้นคือตอนนั้นพยายามเลิกกับทหารอากาศแล้วพี่น้องก็บ่ได้ติดต่อกับทหารอากาศก็เหมือนกับหาคนคุยใหม่ไปเรื่อย ข้อยว่าข้อยบ่เอาดอกเมียน้อยข้อยบ่เป็นข้อยว่าจั่งซี้ มันว่าข้อยจั่งใดฮู้เมียน้อยมันว่าจั่งใดฮู้บ่ หน้าอย่างเธอน่ะหน้าตาอย่างเธอน่ะยื่นข้อเสนอให้เมียน้อยก็บุญล่ะ มันว่าข้อยจั่งซี้พี่น้องเพราะว่าข้อยปฏิเสธว่าข้อยสิบ่คบมันแล้วนะบ่เอาแล้วเพราะว่าคันสิให้เป็นเมียน้อยก็บ่เอาดอกอะคุณก็อยู่กับของคุณไปฉันส่วนฉันก็ไปสิเพ้ยพี่น้องเอ๋ยข้อยก็เลยเว้าใส่มันว่า เธออ่าคุณคะคุณ อ่าพ่อเลี้ยงระดับที่เป็นเจ้าของกิจการอ่ามีสวนลำไยเป็นร้อยไร่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง บ้านจัดสรรหลายๆ อ่าโครงการน่ะฉันยังปฏิเสธมาแล้วนะคะสำหรับทนายทนายอย่างคุณน่ะ อ่า ฉันไม่เอาก็เลยบอกสินะเว้าให้มันชนะมันล่ะพี่น้องแต่ว่าข่อยนี่บ่ได้ว่าสิอยากดูถูกอาชีพไผดอกเออพี่น้องอืมมาเทื่อนี้ตอนนั้นชีวิตมาอีกแล้วพี่น้องชีวิตตกงานมาอีกแล้ว อืมตอนนั้นก็ เป็นหนี้เป็นสินทั้ง Easy Buy ทั้ง AEON ทั้ง City Loan ถามทักทวงมา คือตอนนั้นข่อยข่อยกู้เงินมาเพื่อที่สิให้มีเงินสำรอง เพื่อที่สิให้มีเงินสำรองในการใช้จ่ายรักษาโรคมะเร็งแม่นะพี่น้องเจ้าของก็กินก็ใช้นำแน่ล่ะแต่มันก็บ่แม่นว่าสิสิได้กู้มาเพื่อเจ้าของสิ่งที่กู้มาก็คืออยากให้พ่อแม่ได้มีเงินใช้ในการรักษาโรคมะเร็ง มาเทื่อนี้ ข่อยก็ตกงานจากร้านกาแฟข่อยก็เหมือนกับไปขอพักอาศัยกับหมู่ หมู่ข่อยก็ดีดีพี่น้องอืมแต่ว่าตอนนั้นคือข่อยก็เกื้อเกื้อบ่บ่แม่นคนที่เป็นอ่าอ่าแอะบ่เป็นคนที่เป็นแอได้พี่น้องอีกคนนึงก็ซอยเหลือเกื้อกูลกันมาอย่างดีแหล้วพี่น้องทั้งว่าเรื่องยืมเงินกันตลอดมาแต่ว่าข่อยนี่บ่ค่อยได้ยืมเงินเขาดอก แต่กี้ที่ข่อยมีเงินเดือนเลาก็สิมาเอานำข่อยไปหมุนไปหมุนไปก่อนแต่ว่าเขาก็ให้ เขาก็ใช้จ่ายข่อยตลอดคืนข่อยตลอดจังซี้นะ แล้วมันก็เลยมีว่าข่อยตกงานข่อยบ่มีหม้องอยู่บ่อยากเช่าห้องก็เลยไปขออยู่นำเขาก็ได้อยู่นำเขาไปบัดเทื่อนี้ ช่วงนั้นข่อยก็เขว หลายเรื่องแรงพี่น้องตอนนั้นล่ะข่อยตัดสินใจที่สิว่า กูต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เกี่ยวกับ เอ่อฝรั่ง เหมือนกับว่ากูต้องจริงจังกูต้องหาหาฝรั่งแล้ว ตอนนั้นก็เหมือนกับ ฮู้เว็บไซต์แต่ว่ามันบ่แม่นเว็บไซต์ฝรั่งเป็นเว็บไซต์หาคู่ หาคู่ที่ว่ามันชื่อว่าไทยเมด ไทยเมดข้อยก็เล่นเล่นเล่นไปแต่ว่ามันก็มีแต่ผู้ชายไทยอ้อยต้อยพี่น้องแต่ตอนนั้นข้อยก็ยังตกงานอยู่ข้อยก็เหมือนกับไปหาหมู่ที่อยู่ชลบุรีหมู่เขาเป็น พนักงานร้านกาแฟอยู่ชลบุรี ข้อยก็ไปเล่นไปหยังนำเขาบัดเทื่อนี้ข้อยก็เลยมีความคิดว่าเออข้อยเห็นชลบุรีเนี่ย มีฝรั่งหลาย คือเหมือนกับอยากอยากมาอยู่นี่ก็เลยไปสุงสิงกับหมู่อยู่พู้น แต่ว่าใจนั้นตอนนั้นก็ยังบ่ทันได้กล้าที่สิทำงานอ่า ทำงานนั่นเกี่ยวกับทางนั้นนะทั้งเรื่องบาร์เรื่องหยังนะพี่น้องก็เลยไปหาเฮ็ดงานเป็นผู้ช่วยบัญชี กับอ่าร้านขายขายรถมือสอง อ่ารถเต็นท์มือสองแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์มือหนึ่งมือสองก็ขายนะพี่น้องอยู่อยู่ในตัวเมืองชลบุรีเลย แล้วก็พักอยู่กับหมู่อยู่ชลบุรีหมู่ก็เฮ็ดงานร้านกาแฟห้องนั้นอยู่กันห้าคนนี่แหละพี่น้องกองเอเหล่มีแต่ผู้สาว อืม ตอนนั้นก็เห็นอ่าหมู่ที่ว่าอยู่ชลบุรีเขาคบกับฝรั่งแต่คบกันแบบบ่ได้คบกันแบบจริงจังปานใดดอกพี่น้องคบกันเหมือนเรื่องอย่างว่า อืมก็เหมือนกับว่า ฝรั่งก็บ่ได้ให้เงินหลายแต่ตอนนั้นเราก็เริ่มอยากมีล่ะเริ่มอยากสิเข้าวงการฝรั่งล่ะก็เล่นแต่ว่าส่วนใหญ่นัดเดทน่ะมีแต่ผู้ชายไทยพี่น้องผู้ชายไทยก็หวังฟันอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ยนัดนี่สิมีแต่พาไปห้องอย่างเดียวเลยแต่เราสิทันมันบ่ล่ะพี่น้องค่ะไปห้องมันก็สิเสร็จโจรเท่านั้นตัวเนาะตอนนั้นก็อู้พี่น้องเอ้ยนัดเดทยับเลยพี่น้องแต่บ่ได้บ่ได้นัดเซิงยับเด้นัดเดท ยับอืม การที่เราจะ เอ่ออาจึกอาจึกกับใครเราก็ต้องมีวิจารณญาณเป็นของตัวเองให้ดีเด้อพี่น้องเด้อว่าคำเว้าใดจริงคำใดคำเว้าใดปลอมพี่น้อง มีวิจารณญาณให้ดีผู้ชายถ้ามันอยากได้มันอยากเอามันบอกเข้ามาฮักเบิดล่ะหมู่เจ้าเชื่อข่อยนี่อันใดเชื่อได้บ่เชื่อแต่คันถ้าเฮาบ่มีความเฟลในการที่ว่า อ่าไปมีอะไรกันแล้วเขาทิ้งเราอันนั้นคุณก็สนุกสนุกไปได้แต่ว่าข่อยบ่แม่นจังซั่นไงถ้าข่อยมีความรู้สึกว่าข่อยไปมีหยังกับไผแล้วเขาทิ้งข่อยเสียใจแฮงเด้พี่น้องข่อยสิโทษเจ้าของอยู่หั่นล่ะว่าทำไมแต่เฮาถึงเชื่อคนง่ายขนาดนั้นเป็นหยังแต่เฮาจึงเชื่อคนประเภทนี้อิหยังสิประมาณนั้นล่ะพี่น้อง วงการเมียน้อยก็เขามาหาข่อยอีกแล้ว พ่อใหญ่หนึ่งมายื่นข้อเสนอให้ข่อยว่า อยากให้ข่อยเป็นเมียน้อยเพราะว่า อ่าเราเป็นมีฟาร์มไข่อยู่ชลบุรีขับเบนซ์ได้ขับเบนซ์ได้พี่น้องขับเบนซ์พุ่นได้หมู่เจ้าแต่ว่าเฒ่าเติบแล้วแต่ตอนนั้นข่อยมีความรู้สึกคือข่อยบ่บ่ได้อยากเป็นแนวนั้นเนาะแต่ถามว่าอยากได้เงินเขาบ่อยากได้พี่น้องอยากได้แต่ว่าการสิได้ได้เงินเขามามันก็ต้องไปมีหยังกันน่ะพี่น้องแต่เฮาก็เลยต้องปฏิเสธข่อยบ่ได้งามดอกพี่น้องข่อยบ่ได้งามแต่ว่าแต่กี้สมัยแต่ก่อนข่อยก็ออตอแอแตะพอได้อยู่พี่น้องมันก็พอมี เสน่ห์หรือเสนียดเออบ่ใช่เสน่ห์เสน่ห์ก็มีพอมีคนมาติดต่อให้แน่อยู่ หลังจากนั้น ข่อยก็โตเตละหกละเฮเล่ร่อนของข่อยอยู่ชลบุรีแหละพี่น้องเอ่อ ก่อนข่อยสิไปเฮ็ดงานบัญชีเออก่อนข่อยสิไปเฮ็ดงานผู้ซอยบัญชีในในร้านเต็นท์รถนี่ข่อยเฮ็ดได้บ่ดนดอกพี่น้อง เพราะว่าก่อนหน้านั้นข่อยก็ไปเป็นอันนั้นอันพวกเชียร์เหล้าเชียร์เบียร์บู๊นะสิเชียร์เหล้าเชียร์เบียร์แต่ว่าบ่บ่ได้เป็นบ่ได้เป็นแบบว่าอ่าของแบบว่าของช้างหรือของสิงห์หรือหยังดอกพี่น้องข่อยก็เป็นของร้านหมูกระทะ <laughs> หมูกระทะเขาก็สิให้ใส่สูทของเขานั่นล่ะมันก็สิเป็นนี่แหละชุดเบียงบ่ายจังซี่เลยพี่น้องเพี้ย ชุดเบียงบ่ายของเขาเขาให้ใส่เพื่อที่ไปเสียเบี้ยไปเสียเบี้ยเสียเบี้ยยี่ห้ออันนั้นแหละพี่น้องยี่ห้ออีเลฟเว่นน่ะนะเออประมาณนั้นแหละก็สิได้ค่าเปิดขวดเปิดหยังอยู่จังซี่นะประมาณนั้นแหละพี่น้อง ก็เป็นอ่าบ่แม่นว่าร้านผับหรูหยังเด้พี่น้องร้านหมูกระทะ เป็นสาวเชียร์เบียร์ในร้านหมูกระทะตอนนั้นก็เอ่อพอจากตรงนี้มันกลับดึกห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งบางเทื่อ แล้วแต่ลูกค้าสิเลทมันน่ากลัวแต่เฮาบ่มีรถสองแถวแต่เฮาก็ อาศัยหมู่ไปรับนี่นะแต่ก็เทื่อนี้ก็เกรงใจหมู่หมู่ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปรับเนาะแล้วมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เฮ็ดให้ข่อยย้านแรงพี่น้อง ข่อยย่างมาออกจากร้านหมูกระทะผู้เดียว บักอันหนึ่งขับรถมาแหมเทียบเคียงข่อยไปไปน้ำมันบ่ไปน้ำมันบ่แบบจอดรถแล้วข่อยก็โอ้กูกูคืออยู่ในสถานการณ์อันตรายขนาดนี้เที่ยงคืนน่ะแล้วแต่เฮาสิต้องเมือห้องอ่ะแล้วมันบ่มีรถแล้วก็ท่าหมู่มารับย่างออกมาจากซอยอ่ะแล้วก็มีแบบตั้งนั้นย้านแรงพี่น้องหลังจากนั้นย้านแรงข่อยก็เลยได้ออกจากหม้องนี้แล้วก็ไปเฮ็ด อ่าเป็นผู้ซอยอันบัญชีอยู่บัญชีอันนี้ก็เฮ็ดให้เอฟได้บ่โดนพี่น้องเพราะว่า ข่อยเหลือเรียนรามสองโตสุดท้ายตอนที่ข่อยสิย้ายออกมาจากกรุงเทพอะมาอยู่ชลบุรีพอข่อยสอบไปแล้วพอข่อยคิดว่าข่อยสิผ่าน เพราะมันบ่ผ่านบัดนี้พี่น้องข่อยก็ต้องกลับไปไปบ่แม่นไปเรียนดอกเหมือนกับว่าไปอยู่ไกลๆให้มันได้บ่ห่างไกลเพราะแต่เฮาเหลือสองโตแต่เฮาอยากจบแบบเพราะว่าตอนนั้นมันแปดปีแล้วเรียนรามปีที่แปดแล้วแต่เฮาต้องจบคันแต่เฮาบ่จบคือแต่เฮาต้องไปลงทะเบียนเรียนใหม่เอารหัสใหม่แต่ว่าโอนหน่วยกิตได้แต่เฮาก็บ่อยากอยู่จุดนั้นแล้วแต่เฮาก็เลยได้หนีหนีมาจากชลบุรีเข้ามา กรุงเทพใหม่ก็ไปขอพักอาศัยกับหมู่คนนี้อีก คือเก่า ในขณะนั้นชีวิตก็หมุนเงินบ่ทันพี่น้องเงินเงินเงินเดือนก็บ่มีบัดนี้เอาเงินเดือนบ่มีอีกตกที่นั่งลำบากอีกพี่น้อง อีอ่อนก็โทรมา ด่าอีสิบายก็โทรมาด่าซีติโรดก็โทรมาด่าตอนนั้นชีวิตแอมแบบโอ้ my god งานกูก็ยังไม่ได้ใหม่ กูก็ยังต้องมาเครียดเรื่องเรียนลงทะเบียนอีกวันนี้โอ้ยชีวิตตอนนั้นพี่น้องเอ้ยสะสมมรสุมชีวิตแห้งพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดน้อบัดนี้ มันก็มีบริษัทหนึ่งข่อยไปสมัคร เขาก็รับข่อยมา ข่อยก็เลยได้เฮ็ดอยู่หม้องนี้ก็เลยพอได้มีเงิน พอได้มีเงินมามาจ่ายตรงนั้นแต่ว่าเจ้าฮู้บ่ว่า เพื่อข่อยรอให้มันถึงสิ้นเดือนนะมันมีเหตุการณ์หนึ่งพี่น้องข่อยกำลังรับสายอีอ่อนเลยอีอ่อนด่าข่อยว่า พ่อแม่สอนมายังไงอ่ะสอนมาติดหนี้คนไม่ใช้อ่ะประมาณนั้นนะพี่น้องตอนนั้นข่อยย้านแฮงข่อยย้านย้านเพราะว่าข่อยแบบเฮ็ดจังไดเนาะข่อยสิมีเงินไปคืนเขาหมู่ก็ให้ยืมบ่ได้ดอกในจำนวนพัน สองพันนี่หมู่ก็ให้ได้แค่ร้อย สองร้อย ข่อยก็ตอนนั้นข่อยซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่งเลขท้ายสามโตพี่น้องเอ้ยข่อยก็ย่างรถเมล์มาแบบห่อเหี่ยวเนาะหลังจากที่วางสายโทรศัพท์ของอีออนเสร็จนะข่อยก็อยู่แบบ โอ้ยสิไปเอาเงินมาแต่ไสมันด่าฮอดพ่อฮอดแม่กูว่าพ่อแม่เลี้ยงมาจังไดพ่อแม่บ่สั่งสอนบ่เป็นหยังติดหนี้คนจังบ่บ่ใช้ประมาณน่ะพี่น้องเอ้ยข่อยก็มีลอตเตอรี่อยู่ใบหนึ่งสองสีกอะนะแต่กี้มันก็สองสีกเนาะ ใบหนึ่งน่ะ ผ่านรถเมล์ผ่านไปวิว เลขท้ายสามโต้พี่น้องข่อยถูกเลขท้ายสามโต้ข่อยพ่ออยากฮ้องอยากไห้มันเป็นอะไรที่แบบได้ สี่พัน บาทตอนนั้นข่อยมีความรู้สึกดีใจแฮงชีวิตข่อยโล่งแล้วข่อยสิได้มีเงินไปใส่อีออนมีเงินไปใส่อีซิบ้าเพื่อว่าเพื่อสิสิให้รอเงินเดือนออกนะพี่น้องตอนนั้นข่อยดีใจน้ำตาข่อยไหลว่าซั่นพี่น้องเอ้ยชีวิตข่อยนี่นะพี่น้องข่อยถึงบอกว่า คนเฮาอ่ะอดทนพี่น้องอดทนอีหลีเพราะว่า แต่เฮาอาจสิมีกรรมหลายบุญแต่เฮามันยังมาบ่ถึงทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องบุญก็เฮ็ดหลายๆจ้ะพี่น้องบุญน่ะเฮ็ดไปเถาะเฮ็ดกับคนจนผู้ยากไร้เฮ็ดกับหมากับแมวเฮ็ดกับพระกับเจ้าก็แล้วแต่เจ้าสิศรัทธาแบบใดเจ้าเฮ็ดไปเลยเออเรื่องบุญเรื่องบาปมันมีจริงพี่น้องข่อยเชื่อจังซั่นนะ นั่นล่ะพี่น้องชีวิตแอมกว่าสิมามีมื้อนี้ก็มาฟังไว้ว่าเป็นหยังแอมจังอยากให้ผู้หญิงทุกคนลุกมาสู้กับทั้งบ่ว่าสิเป็นสู้เพื่อความความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเจ้าของและพ่อแม่สู้ออกจากผู้ชายที่มันหลายใจอย่าไปเป็นตัวสำรองของมันพี่น้องอย่าไปไปอย่าให้มันเคยโตแต่เฮาอย่าสินั่งกินข้าวเขาน้ำตาฮ้องไห้เงื้อเงื้อแต่เฮาปาดน้ำตาแล้วปัดมัสคาร่าแทนนะคะแล้วก็คือเราหาผัวใหม่ค่ะพี่น้องหาบ่ได้ก็อยู่กับเจ้าของไปก่อนโอกาสและจังหวะมันมาเมื่อใดมันสิเป็นของตาเฮาสักมื้อละพี่น้องแอมก็ฝากไว้เท่านี้ละพี่น้องว่าเป็นหยังแอมจังเอาชีวิตและหนทางของเจ้าของมามาประจานเจ้าของก็ได้อะบ่ว่าการผู้ใดสิมองประจานก็เรื่องของเขาผู้ใดสิมองเป็นวิทยาทานอันนั้นก็เรื่องของเขามันอยู่ที่ระดับจิตใจของแต่ละคนที่สิมองเนาะค่ะเนาะอ่าคลิปนี้ก็ยาวแล้วเดี๋ยวต่อคลิปหน้าพี่น้องหลังจากที่เงินชนเงินเงินเงินคือเงินจับต้นชนปลายบ่ถือตอนนั้นชีวิตระหกระเหเร่ร่อนไปหันมานี่กะมาต่อต่อรับฟังว่ามารับฟังต่อว่าชีวิตแอมสิผ่านพ้นพวกนั้นไปได้จังไดพี่น้องเมตตาคุณนางอรหังเมตตาจ้ะพระพุทธังร่วมจิตพระธรรมังร่วมใจพระสังฆังหลงไหลร่วมใจอิติปิโสนะโมพุทธายะ Nice to see you ผัวฝรั่งขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันเสมอมาจ้ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ